อืม
แกงซ่า แกงไก่แกงแขก แกงหมูติดใจมาเพราะว่าไปกินได้ก็กิน
มากันอีกแล้วครับทุกคนครับเพิ่งอาบน้ำเสร็จนะครับผมนะวันนี้ก็จะมาหาอะไรกินกันอีกแล้วทุกคนจัดองค์ทรงเครื่องหน่อย <laughs> โอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกันดีกว่าไปผมยังเปียกเลยไปไปไปอันนี้น้ำพริกเหลือเมื่อวานคือตำกินทุกวันเนี่ยเอาตรงๆเลยนะตำกินทุกวันอร่อยอร่อยจริงๆขาดไม่ได้เลยเนี่ยตอนนี้เริ่มติดใจน้ำพริกปลาร้าแล้ว <laughs> ไปเดี๋ยวก็จะมาเจียวไข่ เจียวไข่สัก3 ฟองแล้วกันเนาะทุกคน หน่อย มื้อเช้ามื้อเช้า เตาะไข่เย็ดมึงไง <laughs> เตาะไข่ เจียวไข่ รสดีลงไปหน่อยไม่ใช่รสดีหรอกผงปรุงรส จัดหน่อยแล้วกันตี จากนั้นก็ใส่ เขาเรียกอะไรวะโหระพา เนาะคงไม่ผิดอะนะ เพื่อความหอมทุกคนใส่ไข่ไปเลย ก็เอาไข่มาใส่จานเลยครับทุกคนนี่โอ เคทุกคนวันนี้ก็มา กินข้าวมื้อเช้ากันนะครับผมวันนี้ก็มีเหมือนเดิมครับก็ไม่เหมือนเดิมสักเท่าไหร่แต่ว่าที่ขาดไม่ได้ก็คือน้ำพริกยังไงผมก็ต้องมีน้ำพริกเนี่ยผมขาดไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นของโปรดเดี๋ยวดึงมาหน่อย เนี่ยมันเป็นของโปรดของผมนะครับผมนะถ้าไม่มีน้ำพริกผมกินข้าวไม่ได้ โอเควันนี้ก็มีต้มนะฮะต้มฟักนะครับต้มฟักต้มฟัก ต้มฟักฟักฟักนี่ ต้มฟักแล้วก็ไข่เจียวเนาะทุกคนมามื้อเช้ากันเลยครับผมมื้อเช้าจริงๆทุกคน มาเพื่อเป็นการไม่เสียเวลามาเจริญอาหารไปด้วยกันเลยครับผม มา โอ้น้ำพริกล้มละ ขาดไม่ได้จริงน้ำพริก ไม่มีกิน วันไหนไม่ได้กินนอนไม่หลับ โอ้ยสูก็ฟั่มหลายเนาะสู ไข่เจียว หอมไข่เจียว เจียวใส่ผัก จำชื่อไม่เคยเรียกที แมงไม่ใช่แมงลักเนาะ ไม่เคยจำชื่อ โหระพา สดเล่นๆจริงๆผมก็ไม่ค่อยกินเพราะว่ามันเยอะ หมูไก่มันเยอะ มันหมูไม่เท่าไหร่มันไก่ ไข่เจียวหอม หอมมาก ใส่ใบโหระพา แม่ ว้าว ไปไหนปะ ถั่วเขาฝักสวยมากทุกคนดู ขาดไม่ได้จริงๆทุกคนน้ำพริกเนี่ย เหมือนมันขาดอะไรไปสักอย่าง มะเขืออ่อนนี่นา นึกว่าแก่ อ่อนมาก ทรงเหมือนมะเขือแก่ ฟักเขียว ใช้เป็นไก่บด ไก่สับไม่ค่อยกินอ่ะ แต่ก็กินไปแล้วอ่ะเนาะกินเถอะ ไข่หอมมากทุกคนแล้วก็เจียว ออกไหม้หน่อยๆ ไป แต่ถ้าจะให้เลือกผักเนี่ย ผมชอบผักแบบที่ผมเคยทำคลิปอยู่ที่บ้านอันนั้นอร่อยนะผักบ้านๆไงผมชอบกินผักแบบนั้นแต่นี่เราไม่มีทางเลือกเพราะว่า มันก็ต้องกินนะมันเพราะคนมันชอบกินผักก็ต้องกินอย่างนี้เพราะว่าไม่ได้ออกไปหาเองด้วยนะฮะ ก็ ไอ้อย่างแถวนี้ไม่ค่อยมีผักบ้านๆขายน้อยมากที่จะเจอนะครับผมนานๆจะเจอสักทีหนึ่งเนาะ ผมพอเจอผักบ้านๆนะทุกคนกระโดดใส่เลยนะ พอเห็นปุ๊บนี่กระโดดใส่เลย เพราะว่า ผักบ้านๆเนี่ยมันไม่มีสารเคมีมันไม่มีอะไรเราก็ แล้วก็กินแบบคุ้นเคยมันตั้งแต่เด็กๆอะไรเงี้ยอย่างนี้เราก็คุ้นเคยเหมือนกันแต่ว่า ความสะใจมันต่างกันครับมันก็อร่อยเหมือนกันแต่ว่ามันต่างกันยังไง ง <laughs> ง ไม่แน่ใจว่าผมจะกินต่อเปล่านะแต่มันก็รู้สึกอิ่มแล้วแต่มันก็ยังอร่อยอยู่ทุกคนมันอิ่มแหละแต่ว่ามันก็ยังอร่อยอยู่ ลองกินน้ำดูก่อน ถ้ากินน้ำอิ่มก็คือจบเลย เอาเป็นว่าอิ่มแล้วกัน <laughs> อิ่มเลย กินน้ำปุ๊บอิ่มปั๊บเลย โอ้ยอร่อยทุกคนบอกตรงๆว่าอร่อยมาก แล้วก็ สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือน้ำพริกเนี่ยยังไงผมต้องมีน้ำพริก นะเพราะว่ามันถ้าผมกินข้าวไม่มีน้ำพริกแล้วผมจะกินข้าวไม่อร่อยทุกคนนะคิดว่าหลายๆคนก็เหมือนกันกับผมนะ แล้วก็วันนี้ก็ไข่เจียวต้ม ฟัก ไก่นะทุกคนนะสำหรับคลิปนี้นะครับทุกคนเราก็คงลาเพื่อนๆไปเพียงแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผมเอาเป็นว่าเราไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมส่วนคลิปหน้าเดี๋ยวจะมา กินอะไรกันอีกก็ว่ากันอีกทีนะคอยติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ครับสวัสดีครับ บ๊ายบายครับ
แกงซ่า แกงไก่แกงแขก แกงหมูติดใจมาไปกินได้ก็กิน